อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับผมปกรณ์ ปริยากรประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है नामों सी।
วันนี้มีความยินดีนะครับที่ได้มาเปิดใจกับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ ถือว่าเป็นสมาชิกของศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในเชิงของการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ และการเปิดให้บริการทางด้านต่างๆที่เราทำอย่างต่อเนื่องตลอดมาผมเป็นประธานมูลนิธิมาได้ประมาณ3ปีนะครับแล้วก็เป็นเลขาธิการอยู่6ปี ก็ทำงานในมูลนิธินี้ประมาณ9ปีเต็มๆก็มีโอกาสพบกับท่านทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาแต่ก็มีคนมักจะถามกันว่าใน เชิงของการทำงานของมูลนิธินั้นเนี่ยนะครับ เราบริหาร กิจกรรมและก็บริหารงบประมาณอย่างไรในเรื่องกิจกรรมนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีผู้มาใช้บริการมูลนิธิตลอดทุกสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งในการใช้ในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะการจัดงานเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีเป็นประจำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ได้รับจากการให้บริการก็คือค่าเช่าสถานที่ กับค่าใช้จ่ายในเชิงของการทำงานเนี่ยคือรายได้กับรายจ่ายเนี่ยใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าในบางช่วงเวลามันก็จะมีกิจกรรมที่ เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่า สาธารณูปโภคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลพื้นที่ทั้งหมดประมาณ10ไร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นภาระในแต่ละเดือนเนี่ยไม่น้อยกว่า 300,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่วิธีการในการที่จะหาเงินมาอย่างไรแล้วก็ใช้จ่ายไปอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าเราบริหารมันโดยที่ ไม่มีความสูญเสียทางด้านการเงิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเหลือค่าใช้จ่ายมากจนถึงขนาดที่เราจะบำรุงรักษาสถานที่ให้สมบูรณ์ได้ หลายครั้งหลายคราวทีเดียวนะครับที่ท่านพี่น้องที่มาใช้บริการของสถานที่นั้นเนี่ย ก็อาจจะบอกกล่าวบอกว่าไม่ได้รับความสะดวกในหลายกรณีอันนั้นเรายินดีแล้วก็รับทราบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของห้องน้ำเรื่องของความ ลักลั่นในเชิงของการให้บริการในบางช่วงเวลาซึ่งอันนั้นก็เป็นภาระค่อนข้างหนักเนื่องจาก รายได้ของมูลนิธินั้นได้มาจาก3ทางด้วยกันนะครับทางแรกก็คือค่าบำรุงที่ท่านทั้งหลายจ่ายให้ซึ่งเราก็คิดในอัตราที่ค่อนข้างต่ำมากในเชิงของขนาดของพื้นที่ที่เราใช้นะครับ อันที่สองก็คือ ได้จากเงินบริจาคซึ่งก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ อันที่สามนั้นก็เป็นเรื่องของการ เราไป ได้เงินสนับสนุนจาก ภาครัฐภาคเอกชนในการดำเนินกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นกิจกรรมที่เราทำอยู่หลากหลายมากอย่างรายการวิทยุนะครับซึ่งเราก็ทำทุกวันตลอดปีนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วง เดือนรอมฎอนเราจัดรายการเดือนบวชกับวิทยุรัฐสภา ซึ่งถ้าเราคิดสารตะเหล่านี้แล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยน่าท่านหลายอาจจะไม่เคยรับทราบนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่น้อยกว่า4ล้านถึง5ล้านบาทนะครับในบางปีที่มันมีช่วงที่เรารณรงค์ในเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเช่นกรณีสึนามิ อย่างเช่นกรณีของน้ำท่วม ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็มีพร้อมๆกับรายได้ที่เข้ามาแต่เงินที่ได้จากสึนามิ การบริจาคสึนามิหรือบริจาคน้ำท่วมเนี่ย มันเป็นภาระที่เราต้องจ่ายจนหมดนะครับเพราะมันจะเหลือค้างอยู่ในบัญชีไม่ได้ ก็จะใช้เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสักไม่เกิน 10% ของสิ่งเหล่านั้นซึ่งก็ถือว่าน้อยมากในเชิงเปรียบเทียบนะครับอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราได้รับเกียรติจากหน่วยงานต่างๆของรัฐนะครับที่เข้ามาใช้สถานที่ของเราหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเราปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก30หน่วยงานนะครับซึ่งอันนั้นเราก็ต้องให้การต้อนรับโดยไม่สามารถจะคิด รายได้จากเขาได้นะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย เงินของมูลนิธิแทบจะไม่มีเลยนะครับกรรมการมาประชุมแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องเก็บเงินจากกรรมการนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราดำเนินการแต่ว่าเราก็ได้รับการสนับสนุนจนกระทั่งในขณะนี้เนี่ย ก็มีเงินที่หมุนเวียนไปได้นะครับอยู่พอสมควรนะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องที่เราทำได้ดีที่สุดเนี่ยในเชิงเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นๆก็คือเรื่องของการจัดการกองทุนซะกาตนะครับซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยกองทุนซะกาตของเราก็สามารถที่จะ ผลักดันให้เป็นกองทุนที่ถาวรต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาชี้แจงกับท่าน พี่น้องทุกท่านนะครับท่านผู้สนับสนุนท่านผู้อุปการะคุณ ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายได้รับทราบถึงสิ่งเหล่านี้ ปีนี้เป็นปีที่ 50 เศษๆนะของมูลนิธิแห่งนี้ อาคารของมัสยิดที่สวยงามเนี่ยก่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ประโยชน์มาแล้วเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะก็40 ปี อาคาร 40 ปีที่เราใช้มาเนี่ย มาถึงช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะวิกฤตทีเดียวนะครับซึ่งท่านพี่น้องก็คงจะเห็นอยู่ก็คือเราจำเป็นต้องบูรณะ ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ในปีนี้ตั้งแต่เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเราก่อนรอมฎอนเนี่ยเราจะเริ่มปรับพื้นที่ของมูลนิธิใหม่ตั้งแต่การปรับห้องประชุม ซึ่งห้องประชุมเนี่ย ทั้งหมดของมันเนี่ยนะครับหมดอายุเกือบจะทั้งหมดตั้งแต่พื้น ผนังเพดานนะครับที่เราเคย ปรับปรุงครั้งสุดท้ายคือเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับแล้วมาถึงรอบนี้เนี่ยก็เป็นการปรับปรุงใหญ่ปลวกกินทั้งหมดเลยนะครับห้อง VIP ข้างบนนั้นเนี่ยตัวโดมของมันเนี่ยนะครับเริ่มอยู่ในอาการที่หมดอายุการใช้งานในบางส่วนนะครับ พื้นสนามซึ่งเราใช้เป็นทั้งที่จอดรถด้วยเป็นที่ต้อนรับหรือการจัดงานในแต่ละครั้งละคราวด้วยก็จำเป็นนะครับที่จะต้องปรับปรุงพื้นสนามใหม่ทั้งหมดนะครับตัวสถานที่จอดรถอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในพื้นที่ใต้ทางด่วนตลอดซอย 4 นะครับคือเข้ามาจากโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเนี่ยทะลุเข้ามาที่ซอยเราก็คือซอย 2 แล้วทะลุเลยเข้าไปเกือบจะถึงทางรถไฟนะครับเราก็จะใช้สถานที่นั้นเนี่ยแต่เราต้องไปปรับปรุงให้ใช้เป็นสถานที่จอดรถได้ ขณะนี้เรากำลังก่อสร้างห้องน้ำใหม่นะครับเป็นอาคาร2ชั้นนะครับมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันอันนี้เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก กรุงเทพมหานครคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงรอมฎอนพอดีนะครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบ10 เดือนเต็มนะฮะในการดำเนินงานเพราะบางช่วงเนี่ย ตัวผู้รับเหมาไม่สามารถจะทำงานได้เช่นเดือนรอมฎอนปีที่แล้วและก็ในหลายช่วงที่เรามีการจัดงานพิเศษต่างๆนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องอาคารสถานที่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงกันอย่างขนาดใหญ่และมันก็จะมีอายุใช้งานต่อเนื่องกันไปนะครับตัวห้องทำงานในขณะนี้อยู่ในภาวะที่ทรุดโทรมมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่ในการทำงานสถานที่ประชุมเนี่ยนะครับก็จะต้อง ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอาคารสถานที่ส่วนในเรื่องของตัวบุคคลนั้นเนี่ยนะครับ คณะกรรมการ ของมูลนิธิเองอยากจะเรียนต่อทุกท่านนะครับมูลนิธินี้ไม่ใช่มูลนิธิที่ตั้งขึ้นมาแล้วไม่ทำงานนะครับเรามีก็เป็นมูลนิธิที่ทำงานเข้มข้นหลายคนที่เป็นกรรมการมูลนิธิก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นมูลนิธิที่ทำงานต่อเนื่องตลอดเวลามีการประชุมต่อเนื่องมีการทำงานคณะทำงานชุดเล็กชุดใหญ่ต่างๆซึ่งเราก็ต้องการที่จะดึงเอาบรรดาผู้ที่มีความพร้อมในการทำงานอาสาสมัครเนี่ยเข้ามาร่วมการทำงานกันในชั้นต้นที่เราคำนวณกันเนี่ยนะครับอาจจะใช้เงินไม่น้อยกว่า 5-6 ล้านบาทนะครับในการปรับปรุงครั้งใหญ่ในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าในอาคารชั้นบนเนี่ยในขณะนี้เรากำลังพยายามที่จะ ทำเป็นอาคารที่จะ ให้มุสลิมะเนี่ยนะครับสามารถทำละหมาดได้สะดวกมากขึ้นอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะต้องใช้เงินประมาณสัก30 ล้านบาทในการที่จะดำเนินการในเรื่องนั้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้รับการกรุณาจากกรุงเทพมหานครในการจัดสรรงบประมาณเข้ามาซึ่งเราทำเรื่องไปแล้วก็คือการก่อสร้างอาคารศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลาม ที่มุมด้านตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับของมูลนิธิ ที่ จะใช้เป็น ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามนะครับซึ่งก็เป็นอาคารที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเสนอต่อผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร ซึ่งในวันนี้ก็ของวงเงินไปประมาณถึง 30-40 ล้านบาท ก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกอยู่บ้างในช่วงการปรับปรุงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่าเราใช้สถานที่แล้วไม่มีการลงทุนเพิ่มก็คงเป็นไปไม่ได้ ปีนี้เราในเดือนรอมฎอนเราจะถือโอกาส จัดงานรวมน้ำใจสู่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในเดือนรอมฎอนนะครับงานนี้จะใช้ชื่อว่ารอมฎอนซิตี้ โดยจะจัดงานในวันศุกร์ที่ 19 เสาร์ที่ 20 และอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมคือช่วงเริ่มต้นรอมฎอนประมาณสัก 1 อาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการระดมทุน ครั้งใหญ่แต่เราจะจัดงานในรูปแบบที่ท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์ในเชิงของวิชาการ อิ่มเอิบอิ่มใจกับการมา ละหมาดการมาละศีลอดนะครับการเอียติกาฟในมัสยิดนะครับและขณะเดียวกันก็ มีความรู้ที่เราจะให้ท่านทั้งหลายในเชิงของการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับคุณค่าของรอมฎอนตลอด 30 วันนะครับ แล้วก็จะมีนักวิชาการมาพูดตลอดทั้ง 3 วันเช่นดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ ก็จะมาพูดให้เห็นถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสังคมมุสลิมเพื่อรองรับอนาคตด้วยการ สร้างจุดบรรจบของสองสายธารแห่งความรู้ขณะเดียวกันเหตุการณ์ในภาคใต้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันมากในเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะก้าวไปสู่สันติภาพและสันติสุขเราก็จะเชิญบรรดาผู้ที่ไป เจรจาความเมืองเนี่ยนะครับหรือพูดคุยสันติภาพกับคนที่เห็นต่างออกไปนะครับโดยจะมีคณะที่เกี่ยวข้อง ก็มาพูดให้ฟังถึงเรื่องนี้และสุดท้ายก็คือความเป็นเอกของ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็คือการวิเคราะห์สถานการณ์ โลกมุสลิมในปัจจุบันซึ่งก็มีกรณีที่น่าเรียนรู้อยู่มากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นกรณีซีเรียและขณะนี้เนี่ยเรื่องในตุรกีก็ดูเหมือนว่าจะปะทุขึ้นมาอย่างมี ลักษณะที่ไม่น่าเชื่อว่ามันน่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับวันที่ 19 20 21 กรกฎาคมพบกันที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตั้งแต่ช่วงหลังละหมาดซุฮรีไปจนถึง ประมาณถึง ซะโฮแล้วครับ อันนี้ก็คงจะช่วยทำให้ท่านหลายได้อิ่มบุญด้วยนะคือร่วมบริจาคสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย โอกาสต่อไปก็คงจะมาชี้แจงทำความเข้าใจกันต่อเนื่องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ